สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานั้นได้สั่งรื้อแคมป์คนไร้บ้านทั้งหมดบนที่ดินของรัฐหลังศาลฎีกายกเลิกกฎหมายคุ้มครองคนไร้บ้านซึ่งอาศัยอยู่กลางแจ้งตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่ารัฐแคลิฟอร์เนียต้องเผชิญกับวิกฤตคนไร้บ้านมาอย่างยาวนานจากการเป็นที่อยู่อาศัยของคนไร้บ้าน1 ใน 3ของสหรัฐซึ่งปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาแพงขึ้นโดยทางด้านเกวินนิวซัมบอกว่ารัฐทำงานอย่างหนักเพื่อแก้ไขวิกฤตบนท้องถนนไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไปแล้วและถึงเวลาที่ทุกคนนั้นต้องทำหน้าที่ของตนเองมากไปกว่านั้นผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียออกคำสั่งให้จัดการกับค่ายผู้ไร้บ้านที่อันตรายเรื่องราวดังกล่าวนั้นแม้เป็นคำสั่งของผู้ว่าการรัฐแต่เขตอำนาจศาลในพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามส่งผลให้เกิดการถกเถียงกันในบรรดาหมู่สมาชิกพรรคเดโมแครตของรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันในประเด็นนี้ศาลฎีกาของสหรัฐพิจารณาประเด็นนี้จากคดีที่ยื่นฟ้องโดยมีเมืองแกรนด์พาร์คในรัฐโอเรกอนเพื่อผ่านกฎหมายต่อต้านการตั้งแคมป์2ฉบับที่มีจุดประสงค์ห้ามคนไร้บ้านนอนกลางแจ้งแม้ศาลแขวงของสหรัฐตัดสินเมื่อปีพ.ศ. 2565 ว่ากฎหมายดังกล่าวขัดต่อรัฐธรรมนูญสหรัฐซึ่งห้ามการลงโทษที่โหดร้ายและผิดปกติแต่ศาลฎีกาซึ่งมีเสียงข้างมากเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมพลิกคำตัดสินดังกล่าวเมื่อปลายเดือนมิถุนายน 2567 ขณะที่ทางด้านแคเรนบาร์นายกเทศมนตรีเมืองลอสแอนเจลิสประณามคำตัดสินของศาลฎีกาว่าทำให้ผู้คนต้องถูกดำเนินคดีจากการนอนนอกบ้านขณะที่ไม่สามารถแสวงหาสถานที่ปลอดภัยแห่งอื่นเอาไว้พักผ่อนได้ สำหรับนโยบายคนไร้บ้านของเทศบาลนครลอสแอนเจลิสซึ่งมีจำนวนคนไร้บ้านมากที่สุดในรัฐแคลิฟอร์เนียคือการเพิ่มความพยายามในการนำคนเหล่านี้ไปยังศูนย์พักพิงจนถึงตอนนี้ความพยายามประสบความสำเร็จและส่งผลให้จำนวนผู้อาศัยที่นอนอยู่นอกบ้านลดลง 10.4% ในปี 2567 นี้ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมานั้นหลายรัฐต้องเผชิญกับเรื่องของปัญหาคนไร้บ้านซึ่งออกมานอนอยู่ริมฟุตบาทบนถนนและพื้นที่โล่งแจ้งรวมถึงสวนสาธารณะนะครับบางส่วนนั้นไปก่ออันตรายให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่สัญจรไปมาแม้แต่คนทำงานทั่วไปสร้างความรำคาญใจนะครับซึ่งปัญหานี้ปรากฏว่าแคลิฟอร์เนียโดยผู้ว่าการรัฐอย่างกาวินเนลซัมก็ได้ยื่นต่อศาลเพื่อที่จะดำเนินการและปรากฏว่าศาลนั้นเนี่ยก็ได้ยกเลิกกฎหมายคุ้มครองคนไร้บ้านไปเป็นที่เรียบร้อยก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าการจัดการปัญหาคนไร้บ้านของรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ